อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนเย็นๆค่ำๆเลยนะครับของวันที่ สิบห้า มกราคม หกสิบสี่ เนาะตรงกับ วันศุกร์นั่นเองนะครับก็มาพบกันเป็นคลิปที่สองสำหรับในวันนี้แล้วนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของเด่นล่างเจ้าสัวพันล้านนะครับหวยไทย @แม๊วนะครับโฉมงามตาเป็นชุดฉบับตัดแล้วนะครับ @สน.โพดำแล้วก็จะมีของศิษย์หลวงพ่อแดงนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลชุดแรกเนาะเป็นข้อมูลของหลักร้อยแอดหนูน้ำนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าจริงนะครับให้เข้าหลักร้อยจะเป็นหกเนาะสลากออกบนหกสองแปดนั่นเองในงวดนี้ก็ได้นำมาแบ่งปันให้แล้วนะครับก็จะเป็นหลักร้อยบนหนึ่ง สองแล้วก็สี่นั่นเองเนาะนะครับใครที่ติดตามอยู่อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลของหลักร้อยบนแอดหนูน้ำสมายด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของถนนสายบางนาตราดนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ไม่ผ่านหรือว่าหลุดนั่นเองในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบสี่นะครับก็จะมีเลขชุดสามตัวบนทั้งหมดสองชุดด้วยกันเนาะให้มาที่เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็สามเจ็ดแปดนะครับแอดย้ำทุกคลิปเลยนะครับผมว่าให้ตัดเล่นชุดสองตัวบนล่างด้วยนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีหนึ่ง สี่แล้วก็เจ็ดแปดที่เป็นชุดสองตัวบนล่างในงวดนี้เหมือนกันนะครับอ่าก็อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากถนนสายบางนาตราดด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขปัญหานะครับของกุมารสร้างบุญนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้มาที่ปัญหานะครับนกกระจิบสองตัวผัวกับเมียนะครับและก็ให้มาที่เลขปัญหานะครับสี่ สาม สอง แล้วก็หนึ่งนะครับเป็นเลขปัญหาประจำในงวดวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้าเลขเด่นนะครับเลขเด่นบนล่างสองกับหนึ่งเลยในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบสี่นะครับ กุมารสร้างบุญก็ให้คำปริศนามาให้ดังนี้นะครับแม่ไก่แจ้ฟักไข่ห้าฟองกับลูกสองตัวนะครับแล้วก็จะมีปูเนาะมีปูด้วยนะครับเป็นปูสองก้ามเนาะใครที่สามารถแปลคำปริศนาของกุมารสร้างบุญได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้บอกบุญให้กับสมาชิกทางช่องได้รับชมกันด้วยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากคำปริศนากุมารสร้างบุญด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของทิศท่าตะโกนะครับซึ่งข้อมูลนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าไม่เข้าในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับซึ่งในงวดนี้ก็จะมีเลขเด่นบนล่างห้ากับสองนะครับ และก็ให้มาที่เลขชุดสองตัวบนล่างทั้งหมดแปดชุดด้วยกันเนาะให้มาที่ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอง หกในงวดนี้นะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ทิศท่าตะโกด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดสรุปบนล่างแอดทอนเนาะหลังจากที่แอดทอนนี้นะครับได้วางข้อมูลชุดล่างให้ไปก่อนหน้านี้นะครับก็มาแบ่งปันให้เป็นชุดบนแล้วนะครับก็จะมีเลขวิ่งบนสี่นะครับแล้วก็จะมีเลขชุดสามตัวบนทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเนาะก็จะมีสอง เจ็ด สี่ สอง เก้า สี่ สาม เจ็ด สอง แล้วก็สาม เก้า สองนะครับ แล้วก็จะมีชุดสองตัวบนทั้งหมดหกชุดด้วยกันเนาะก็จะมี เจ็ด สี่ เก้า สี่ เจ็ด สอง เก้า สอง เจ็ด สาม แล้วก็เก้า สามเลยนะครับส่วนชุดล่างก็ให้มาเหมือนเดิมอย่างที่แอดได้เคยแบ่งปันมาให้ในก่อนหน้านี้นะครับอ่าก็อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสรุปบนล่างแอดทอนด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของศิษย์หลวงพ่อแดงนะครับซึ่งก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่มีสมาชิกบางท่านที่ขอเข้ามาแล้วก็จะมาลงให้เลยนะครับในงวดที่ผ่านมานี้นะครับให้เข้าเลขวิ่ง ล่างหนึ่งเนาะให้เข้าเฉพาะเลขวิ่งเท่านั้นในงวดนี้เราก็มารับชมกันใหม่นะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่าง สาม กับ แปด เนาะ แล้วก็จะมีเลขชุด สาม ตัวบนทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกัน ก็จะมี หก สาม สี่ สาม หนึ่ง แปด เก้า สี่ หนึ่ง แล้วก็ สี่ สาม หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีเลขชุด สอง ตัวบนล่างทั้งหมด อ่า หก ชุดด้วยกันเนาะ ให้มาที่ สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด แปด แล้วก็ แปด เจ็ด ในงวดนี้นะครับ อย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากศิษย์หลวงพ่อแดงด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของแอดจอจังนะครับ อ่า ก็กลับมาลงให้แล้วเนาะ หลังจากที่หายไปนานเลยนะครับ ก็จะเป็นเลขวิ่งบนในงวดนี้ ห้า กับ สาม นะครับ ชุด สาม ตัวให้มาที่ เก้าสามห้า ชุดเดียวเน้นเน้นเลยนะครับ อย่าลืมที่จะตัดเล่นชุด สอง ตัวให้ด้วยนะครับ และก็เด่นล่างในงวดนี้จะเป็น หก กับ ศูนย์ นะครับ ให้มาที่ หก สี่ ชุด สอง ตัวล่างชุดเดียวเน้นเน้นในงวดนี้เช่นกันนะครับ อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดจอจังด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของแอดมาลีนะครับ เป็นชุดสรุปเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เข้าในงวดนี้เราก็มารับชมกันใหม่นะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ ก็จะมีเลขชุด สาม ตัวบนทั้งหมด หก ชุดด้วยกันเนาะ ก็จะมี เก้าแปดศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ สี่สามศูนย์ ห้าหกหนึ่ง หกห้าศูนย์ แล้วก็ สามห้าเจ็ด เนาะ ทั้งหมด หก ชุดที่เป็นชุด สาม ตัวในงวดนี้นะครับ ชุด สอง ตัวให้มาที่ เก้าห้า นะครับ เจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ด ห้าหก หกแปด แล้วก็ หกเก้า ในงวดนี้นะครับ อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยเนาะ ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดมาลีเป็นชุดสรุปบนล่างด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเด่นคู่ สิบ หน่วยบน เทพบรรลือเนาะ ก็เป็นชุดพิเศษของเทพบรรลือในงวดนี้นะครับ ก็จะเป็นเลขเด่น สิบ หน่วยบน หนึ่ง สอง อ่า สาม สี่ แล้วก็ เจ็ด ในงวดนี้นะครับ แล้วก็จะมีเลขชุด สอง ตัวบนจะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด แล้วก็ สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด นั่นเองนะครับ ก็เป็นชุดพิเศษของอาจารย์เทพบรรลือเนาะ อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากคู่เด่น สิบ หน่วยบนเทพบรรลือด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของโฉมงามตาเป็นชุดฉบับตัดแล้วนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า แปดสอง เนาะ ให้เข้า แปดสอง สอง ตัวบนเป็นตัวกลับนั่นเองนะครับ ผมในงวดนี้โฉมงามตาก็มาตัดให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด แปด ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่ สองสี่ สองแปด หกสี่ หกแปด เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แล้วก็ เก้าสี่ เก้าแปด นั่นเองเนาะอย่าลืมที่จะซื้อไปกลับแล้วก็ซื้อบนล่างด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดตัดโฉมงามตาด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของโครงสร้าง สอง ตัวบนล่าง @สน.โพดำนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้เข้า เก้าหนึ่ง เป็นตัวกลับของ สอง ตัวบนเนาะและนอกจากนี้ให้เข้า สองแปด นะครับให้เข้า สองแปด สอง ตัวบนตรงๆเช่นกันในงวดนี้อ่าก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับก็จะมีทั้งหมด สามสิบ ชุดด้วยกันเนาะก็ให้มาตามนี้นะครับเป็นชุดโครงสร้าง สอง ตัวบนล่างของ @สน.โพดำเนาะ ก็อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวข้อมูลนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก @สน.โพดำด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของ @แม๊วนะครับซึ่งชุดนี้ในงวดที่ผ่านมานะฮะให้เข้าเลขวิ่งบน สอง นะครับและนอกจากนี้ให้เข้า แปดสอง เป็นตัวกลับของ สอง ตัวบนเนาะในงวดนี้ @แม๊วก็มาลงให้เหมือนเดิมเรามารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับ @แม๊วก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีเลขชุด สอง ตัวบนล่างทั้งหมด แปด ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า นะครับ หก สอง หก สาม แล้วก็ หก สี่ นะครับอ่าก็เป็นชุดเน้นเนาะชุดเน้นของ @แม๊วในงวดนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก @แม๊วด้วยนะครับก็อาจจะมีบางท่านนะครับผมที่อาจจะสงสัยว่าทำไมนะครับไม่เป็นฉบับลายมือเนาะแอดขอฟันธงได้เลยว่านะครับชุดนี้เป็นของแท้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าของข้อมูลเนาะนะครับมาลงให้กับมือนะครับแอดก็ได้ติดตามของข้อมูลเจ้าของข้อมูลท่านนี้อยู่เนาะนะครับอ่าก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก @แม๊วด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นล่างเจ้าสัวพันล้านนะครับซึ่งชุดนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมของใครหลายๆคนเลยนะครับอ่าก็ถือว่าให้เข้าในงวดที่ผ่านมาเนาะให้เข้าเด่นล่างจะเป็นเก้านะครับสลากออกล่างหนึ่ง เก้านั่นเองในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นเลขเด่นล่าง หนึ่ง เก้า สี่ แล้วก็ เจ็ด เนาะ สมาชิกก็หาอีกเลขหนึ่งนะครับ ก็มาลองจับใส่กับเด่นล่างเจ้าสัวพันล้านได้เลยนะครับ อขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างเจ้าสัวพันล้านด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ